การ์ตูน Lovely Sakura ตอนซ่อนเงื่อนเพื่อนริษยา อี พี ที่สาม อ่ะปีเตอร์พักเบรกสิบห้านาทีแล้วเห็นดูง่วงๆเอากาแฟไปดื่มสักกระป๋องไป
Thank you ครับอาจารย์ แปลกดีนะ อยู่กับอาจารย์เนี่ย ผมอุ่นใจชะมัด อาจารย์ดูเป็นผู้ใหญ่ขนาดเนี้ย ถ้ามีเลือกตั้งประธานนักเรียน สมัครสิ ผมสนับสนุน
ไม่เอาด้วยหรอกผมตั้งปณิธานไว้แล้วว่าจะอยู่ในร่างเอ้ยใช้ชีวิตนี้ให้สงบที่สุด ลูกชุบแหวนทองที่นิ้วก้อยฉันหายไปไหนก็ไม่รู้
ปังปัง เธอรวยจนน่าอิจฉาจะตาย แค่เนี้ยขนหน้าแข้งคงไม่ร่วงหรอกมั้ง
น่าอิจฉาอะไรลูกชุบเธอน่ะเรียนเก่งกว่าสวยกว่าหน้าอกก็มีมากกว่าฉันซะอีก
หรอ ที่ฉันดูแย่ก็เพราะมีคนอย่าง เอ่อ ฉันหมายถึง ถ้าเป็นไปได้น่ะ ฉันอยากเป็นแบบเธอมากกว่า
ไม่เอาน่ะงั้นเอางี้ฉันจะช่วยให้ลูกชุบมีความสุขมากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้
แม่จ๊ะ นี่เป็นรูปถ่ายใบเดียวของแม่ที่ลูกชุบมี เป็นกำลังใจให้ลูกชุบด้วยนะจ๊ะ
<laughs> เห็นยายนั่นไหมหน้าขนลุกชะมัดเลยอ่ะเอารูปมากอดด้วย
นั่นน่ะสิ ดูท่าทางอะนะ คงเป็นรูปที่สำคัญเอามากๆ แบบเนี้ยก็น่าเล่น
แค่เนี้ยก็เรียบร้อยเดี๋ยวมันต้องเดินผ่านมาทางนี้รับรองมันช็อกแน่
<laughs> อยากเห็นหน้ายายเด็กบ้านนอกนั่น ตอนนั้นชะมัดเลยอ่ะ มาไม่จริงนะรูปถ่ายใบเดียวของแม่ฉันที่ฉันมี
โธ่ลูกชุบหรือว่านี่เป็นฝีมือของพวกที่แอนตี้เธอ ลูกชุบไม่เอาอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวฉันจัดการเองต้องยังอยู่แน่ๆพวกนั้นต้องยังอยู่บนดาดฟ้านี่พวกเธอเป็นใครอ่ะได้ยินฉันหรือเปล่าฉันไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้แน่ สวยแล้วยายปังปัง นี่พวกเธอสินะทำไมทำกับเพื่อนฉันแบบนี้
นี่จะอะไรนักหนาเยปังปังพวกคนจนก็เป็นได้แค่ลิ่วล้อหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงเท่านั้นล่ะ เอ๊ะเยปังปังนี่เธอกล้าผลักฉันเหรอ
ขอโทษลูกชุบซะแล้วลงไปเก็บเศษรูปถ่ายมาปะติดคืนให้ลูกชุบเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันไม่ทำ
ได้งั้นฉันจะบอกคุณแม่ว่าเธอแกล้งฉันแม่ฉันจะได้ถอนหุ้นออกจากบริษัทพ่อเธอ
ไม่ไม่นะเออฉันขอโทษก็ได้
รูปที่เธอฉีกลงไปเก็บแล้วติดให้เหมือนเดิม โถเว้ยยายปังปังออกหน้าปกป้องมันเกินไปแล้ว
เอ๊ะอะไรกันน่ะมีเรื่องกันเหรอถึงได้รีบวิ่งขนาดนั้น อันที่จริงยายคุณหนูปังปังก็ดีกับเราเหมือนกันนะหรือว่าเราจะตั้งแง่กับเขามากเกินไปอ่ะ ดูสิมีนอีกแล้ววันนี้มีแต่คนรีบร้อนแฮะ
อาจารย์รอด้วยดิวะ
เออน้องคือว่าแหวนวันนั้นมันติดมือมาแต่ผมเอ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจนะอย่าจับพี่ส่งตำรวจนี่พี่ลงทุนตามหาฉันเลยเหรอคะแต่ก็ดีนะเจอตัวคนร้ายแล้วไม่นะบอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดยังไงดี <laughs> ฉันล้อเล่นนะคะพี่อาร์มนี่ยุขึ้นนะคะเนี่ย
เอ่อพี่อาร์มคะ
<laughs> นี่แน่เราเนี่ยนะแกล้งเหรอเดี๋ยวพี่ก็ไม่คืนให้ซะหรอก
พอมีแกพี่เขาก็ไม่สนใจฉันเลยฉันขอถอนคำพูดที่ฉันใจอ่อนกับแกเมื่อกี้
ลูกชุบหมดค่าพละแล้วอ่ะนี่น้ำ
ขอบใจปังปังเธอไม่ได้คิดอะไรกับรุ่นพี่อาร์มใช่ไหม
อยู่ๆทำไมลูกชุบถึงได้
ฉันชอบเขาแต่ฉันดูออกว่าเขาสนใจเธอมากกว่าฉัน
เอ่อลูกชุบ
ปังปังชีวิตเนี้ยเธอได้ทุกอย่างฉันขอร้องนะถ้าเธอไม่ได้ชอบเขาอ่ะเธอช่วยทำให้เขาไม่ปลื้มเธอได้ไหมอ่ะ นะปังปังเธอมีแม่ที่ร่ำรวยเธอมีชาติตระกูลที่ดีแล้วฉันล่ะฉันมีอะไร
ลูกชุบ
นาทีแรกที่ฉันได้ใกล้ชิดเขาเขาคือแสงสว่างคือความหวังของฉัน นะแค่ทำตามแผนของฉันก็พอไหนเธอบอกว่าจะช่วยให้ฉันมีความสุขไง
จริงนะครับเฮีย วันเนี้ยอาจารย์แกร้ายมาก ไปจีบสาวน่ารักซะด้วย เฮ้ย จริงเหรอวะ แต่ข้าไม่ขัดหรอกนะไออาร์ม เดี๋ยวนี้เอ็งนิสัยดีขึ้นเยอะนี่
ก็พูดไปจีบเจิบอะไรครับ รุ่นนี้
เพ้ออะไรเนี่ยอาจารย์ แต่ว่าน้องเขาน่ารักใช่ไหม
ใช่ เอ้ย ไอปีเตอร์นี่
พี่อาร์มคะ อยู่นี่จริงด้วย พี่อาร์มช่วยไปปรามยายปังปังหน่อยได้ไหมอะคะ เขาไปเที่ยวในที่ที่ไม่สมควรนะคะ
ฮะ ที่ไหน น้องลูกชุบ
คือว่าพวกบาร์เหล้าค่ะ
คนนี้เปล่าปีเตอร์ ไม่ใช่หรอกครับเฮีย คนที่น้องเขาพูดถึงต่างหาก
คุณหนูครับ กลับเถอะ ที่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่สมควรมาเลยนะครับ
นายรุ่งกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ากลับฉันโทรตาม
โถคุณหนู ไหนจะการแต่งตัวแบบนี้อีก ถ้าคุณพิมพ์วลัยทราบ
เรื่องนั้นก็ด้วย อย่าบอกคุณแม่
นี่หนู เด็กคนนั้นสเปคเสี่ยเลยอ่ะ เสี่ยอยากได้
ได้สิคะ ถ้าเสียเป็นอ่ะ เดี๋ยวดิฉันสั่งให้หน้าเคาน์เตอร์เขาหม่อมให้ค่ะ
เออคุณผู้หญิงครับ เข้ามานั่งแล้วไม่สั่งอะไรดื่มเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ
เอ่อ คือ หนู หนูดื่มไม่เป็นนะคะ
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเลือกให้เองครับ
นั่นไงคะ ลูกชุบบอกแล้วว่าเขามาที่นี่จริงๆ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ แล้วนั่น ไอเสียคนนั้นกำลังจะ
ฮะเกินความคาดหมายแฮะ เมาแถมมีผู้ชายกำลังป้ออยู่ด้วย
ปล่อยหนูนะ หนูอยากกลับบ้าน
นี่เสี่ยก็จะพากลับไงจ้าคนสวย
หยุดนะเว้ย ฉันรู้นะ ว่าแกคิดจะทำอะไร
อย่าเข้ามาสอด ถอยไปไอ้ไก่อ่อน
นั่นน้องสาวฉัน แกรู้หรือเปล่าว่าอายุเขาไม่ถึงสิบแปดหรือว่าแกอยากนอนคุก
อะไรวะ โหเว้ย ก็เห็นแต่งตัวแต่งหน้าจัดมา
น้องปังปัง ยืนไหวไหม มา เดี๋ยวพี่อุ้ม
เอออย่าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลูกชุบประคองเพื่อนไปเองค่ะ โทรตามคนรถเขาแล้ว ปังปังนะปังปังทำไมถึงได้มาในที่แบบนี้ มันอันตรายมากนะรู้ไหม รอดตัวไปนะ หวังว่ารุ่นพี่เขาจะเลิกสนใจแกยายคุณหนู
เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงในสังคมนะคะ มิตรภาพสามารถพังทลายลงได้ ถ้าชอบผู้ชายคนเดียวกัน ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist นะคะ และถ้า เอฟ ซี ใหม่ชอบ ก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ